คลิปทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจัดส่งคุณพงษศักดิ์จ.ลำปางนะครับ สั่งมาทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ ทดสอบก่อนจะส่งเป็นตัวจิ๋วก่อนนะครับ สามตัวนะครับ เบอร์หนึ่งสีชมพูนะครับ เบอร์สองสีเขียวนะครับ เบอร์สามสีฟ้านะครับ โอเคครับ ทั้งสามตัวทดสอบผ่านเรียบร้อยนะครับ ต่อไปชมคลิปสองขามินิเทรนเนอร์นะครับ สามขาใหญ่เทรนเนอร์นะครับ เลขการทดสอบ ดี แปด เจ็ด สาม ดี เก้า สาม ศูนย์ ชมคลิปการทดสอบกันเลยครับ แปด เจ็ด สาม ลายเฉพาะตัวด้านหลังด้านหน้านะครับ ตามนี้นะครับ จับหลวมๆสะบัดข้อมือนะครับ สะบัดให้เขาหมุนเร็วๆแล้วเกิดแรงยกนะครับ เลยไปนิดอีกรอบนะครับ ตรงหัวหยุดเบรกโชะผ่านครับ ดี เก้า สาม ศูนย์ ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ รอบนะครับ โอเค ผ่านครับ ทั้งหกตัวทดสอบผ่านเรียบร้อยนะครับ หมดห่วงเรื่องคุณภาพนะครับ ลูกค้าโอนตังเรียบร้อย เดี๋ยวทางร้านจะส่งให้ขอบคุณครับ